อายุเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยแกเป็นไงบ้างวะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อายุเหรอ
อ่ะ
14เมื่อปีที่แล้ว14ปีที่แล้วก็19เองอ่ะนาย นายวะ19เองอะเธออายุเท่าไหร่
13เองอะเธอ
โอ้เหรอเธอเท่าไหร่
เรา14
หมายถึงน้ำหนักอะเท่าไหร่ อ๋อหยอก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 
โอ้ ลงเลยได้ไหมคะ โอเคค่ะก็วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหวันนี้เป็นวันที่มีความสุขมากๆเลยครับ
อืม เหนื่อยหรือยังตอนนี้เหนื่อยหรือยัง
ก็ อีก25เพลงก็ไม่เหนื่อย
อันนี้พี่การพูดเองนะคะ
เออแต่ว่าต้องไปงานต่อครับพอดีว่าเดี๋ยวต้องไปงานประกาศรางวัล
อ๋อ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาพักพูดคุยกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ได้เลยครับ
ก็วันนี้นะคะก็เห็นว่าพี่กันอะขนเพลงเพราะๆมาให้เราฟังเลยเพราะไหมคะ
ใช่ เบาไหม
โอ้โห
บอกปะ
เป็นธรรมดาของเขาอยู่แล้วครับ
อีกลอง
ขอเสียงอีกหน่อยเพราะไหมคะ
ไหมคะ
อ่าชื่นใจไหมคะพี่การ
ชื่นใจมากครับ
เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะขอเชิญ Lucky Fan เนาะที่เราจับเมื่อสักครู่นะคะ Stand by ทางด้านซ้ายของเวทีก่อนนะคะ
เดี๋ยววันนี้มาถามความรู้สึกพี่กันดีกว่าค่ะว่า
โอเคครับ
14 ปีแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างกับการทำงานในวงการบันเทิงกับแฟนคลับแล้วก็กับงานวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็มันก็มีขึ้นขึ้นลงลงนะครับความรู้สึก14ปีมันก็มีแบบว่า
อารมณ์
ช่วง มันคล้ายๆคล้ายๆกราฟอะกราฟผมเล่นหุ้นก็จะมีขึ้นขึ้นลงลงแบบมีวูบบ้างมีขึ้นบ้างแต่ว่า
อ่า
อย่างปีช่วงเมื่อที่บอก อันนั้นก็จะห
อันนั้นช่วงวูบเหรอคะ
ุ้นตกเยอะหน่อย
อ่า
นะครับหุ้นแบบโอ้โหอยู่ใต้เพดานเลย
ตอนนี้หุ้นสีเขียวแล้ว
ตอนนี้หุ้นโอ้โหตอนนี้ขึ้นสูงมากถ้าใครที่จะช้อนคุณต้องช้อนไม่ทันแล้วนะครับก็ตอนนี้ไปไกลแล้วคือถ้าเกิดเรียกกันนภัสก็คือแค่นี้พอ
อ่า อ่า
<laughs> เราเล่นตอนนี้ยังได้อยู่แต่ว่าปีหน้าไม่แน่นะเพราะว่าปีหน้าเนี่ย พอซีรีส์ on ใช่ไหมครับโอ้โหคุณเอ้ย
ทำไมคะ
คุณเอ้ยผมบอกเลย ใครจะดูบ้างวะ
นี่ไงนี่ไงดูกันหมดเลย
<laughs> ตอนนี้ ไม่รู้ว่าใครจะดูบ้างแต่พวกคุณต้องดูโอเคป่ะ นะครับ
ดูไหมคะดูไหมคะ
ต้องดูนะครับเพราะว่าเป็นซีรีส์ที่เราจะพยายามทำให้ดีที่สุดแล้วก็เป็นบทบาทใหม่ <laughs> ขำอะไรกันเนี่ย แล้วก็จะมีโปรเจกต์แบบว่าอาจจะไป on air ต่างประเทศด้วย
โอ้
อันนี้แหละ
Let's go inter
Go Inter อันนี้แหละการว่าไง
ไม่หาแล้วเหรอ
<laughs> รีบมา รีบมาหากันตอนนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีเวลาหากันปีหน้า เอาไม่แน่ไงแบบว่าเดือนจัดทุกเดือนพฤษภาใช่ไหม
ใช่
ผมเดือนพฤษภาผมอาจจะไม่มีคิวให้คุณเลยก็ได้
เราต้องจอง
คุณอาจจะต้องเบิ้ลไปพฤษภาปีนู้นเลยก็ได้
โอ้
เฮ้ย
อ่ะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องวงการบันเทิงใช่ไหมคะผลงานที่ผ่านมาแล้วความรู้สึกต่อทุกคนแฟนคลับที่ผ่านมาตั้งแต่
ครับผม
day one ก็คือวันแรกที่เราออกมาจากบ้าน The Star หรือแม้กระทั่งตอนที่ประกวดเนี่ยค่ะ
ครับ
แล้วก็คนที่ไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยแต่ว่ายังรักแล้วก็ยัง support พี่กันอยู่เสมออยากให้พูดถึงความรู้สึกกับพวกเขาหน่อยค่ะ ไม่ร้องค่ะไม่ร้อง
ไม่ร้องค่ะพี่ทิชชู่ข้างหน้าค่ะ
จริงๆมันร้องได้เลยนะ
อ่ะ
จริงๆร้องได้เลยนะแบบเปาะออกมาเลยนะ
ค่ะ
ไม่ต้อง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  อันนี้เอาจริงเอาจริงซีเรียสซีเรียสไม่ตลกนะครับ ก็14 ปีตั้งแต่วันแรกเรายังจำได้ว่าวันนั้นเนี่ยเรามาร้องเพลงด้วยความฝันที่อยากเป็นนักร้องคนหนึ่งนะครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีแฟนคลับมีป้ายไฟ ที่ คนจะมาถือป้ายเราแล้วก็ เคยดูแต่รุ่นพี่เดอะสตาร์ประกวด
อ่าค่ะ
แล้วก็พอเรามาเป็นคนประกวดเองแล้วมีแฟนคลับเองอะไรเงี้ยคือ มันดีใจมากเลยครับแล้วก็ไม่เคยคิดว่าจะมีคน ที่ไม่รู้จักเราที่ไม่ใช่ครอบครัวเรามาเชียร์เราแบบนี้ นะครับแล้วก็ ตั้งแต่รู้จักพวกเขามาเนี่ย สิ่งที่อยากจะขอบคุณทุกคนเลยก็คือเรื่องของนั่นแหละ สิ่งที่คุณให้ผมมาตลอด 14 ปีที่ผ่านมานะครับบางครั้งผมอาจจะไม่ได้ แสดงออกว่าผม เห็นคุณค่าหรือ appreciate ขนาดนั้นแต่คุณเชื่อเถอะว่าทุกวันที่ผมทำงานน่ะ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ได้เจอคุณถึงแม้ว่าผมจะ ไม่ค่อยได้เจอกันหลายคนอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าคุณเชื่อเถอะว่าข้างในผมอ่ะ มันมีพวกคุณขับเคลื่อนผมเสมอเว้ยมันมีพวกคุณที่แบบ อยากทำงานให้เขาแล้วก็มั่นใจว่ายังมีคนเหล่านี้ที่ ยัง support เราไม่ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรก็ตามต่อให้เจอเรื่องที่แบบแย่มากๆในชีวิตที่ทำให้คน ข้างนอกเข้าใจผิดได้ว่าเราเป็นแบบที่ไม่ใช่เราแต่ก็ยังมั่นใจว่ายังมีคนเหล่านี้แฟนๆของเราเนี้ยที่พร้อมจะเข้าใจเราเสมอ พร้อมที่จะมองผิดให้เป็นถูกเสมอ ไม่ผิดไม่ผิดไม่ผิด แต่หมายถึงว่าเข้าใจเราแบบที่เราเป็นเสมอครับที่ไม่ต้องไปบอกว่าเราเป็นอย่างนี้นะแต่ว่าพวกคุณรู้ว่าผมเป็นยังไง นะครับก็ขอบคุณมากๆจริงๆ ที่ยังอยู่เคียงข้างกันมาแล้วก็อยากให้อยู่แบบนี้กันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณจริงๆแล้วก็ไม่คือถ้าบอกว่าไม่มีพวกคุณน่ะมันก็จะไม่มีผมมันเป็นคำพูดที่แม่งเบสิกแล้วก็พูดเชยพูด ย้ำๆซ้ำๆมากแต่ว่าอันนี้มันเป็นทุกครั้งที่เราพูดคำนี้มันจะรู้สึกมันรู้สึกจริงมากว่าถ้าไม่มีพวกคุณนะครับ มันไม่มีทางที่จะแบบทำให้ผมอะ มีแรงหรือว่าอยากทำอะไรอยากทำงานดีๆอยากทำ เพลงให้เพราะๆอยากทำละครให้ดีๆเพื่อให้พวกคุณได้ดูแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วก็ให้ไปอวดคนอื่นได้ว่านี่คือ แฟนคลับ เราคือแฟนคลับของพี่กันนะอะไรเงี้ยครับก็นี่คือขอบคุณจริงๆทุกๆกำลังใจมีความหมายมีค่ากับผมมากๆครับ
เอาละค่ะก็มีการพูดคุยย้อน